เบาได้เบานะครับผมเบาได้เบา อุตส่าห์เล่น tier หนึ่งยังมาเจอฉายาฮีโร่อีกอะไรครับเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะลองล่าฉายาฮีโร่ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขั้นแรกเลยนะครับให้เรากดที่ขีดสามขีดสีเขียวนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่อันแรกนะครับหรือเป็นรูปป้ายชื่อนะครับผมต่อไปนะครับให้เรากดไปที่คำว่าเรตติ้งนะครับหรือถ้วยรางวัลนะครับผมมาดูอันแรกกันเลยนะครับผมอันแรกนะครับใครเก็บ damage ได้สูงสุดนะครับคนนั้นจะได้เป็นฉายาฮีโร่ไปนะครับแต่ต้องเป็นที่หนึ่งในตอนที่จบ Tournament ด้วยนะครับ เก็บได้ร้อยล้านแต่เราหยุดเล่นไปนะครับถ้ามีเพื่อนแซงก่อนจบ Tournament นะครับคนนั้นก็จะได้ฉายาฮีโร่ไปนะครับต้องเล่นจนกว่าจะจบนะครับผมอีกอย่างนะครับอันนี้นะครับไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเรือนะครับเพราะต้องมีเรือที่สร้าง damage ได้เยอะๆนะครับถึงจะเก็บ damage ได้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นยามาโตะนะครับสร้าง damage หนักแล้วก็ไวด้วยนะครับแต่ต้องมีเพื่อนนะครับคอยช่วยนะครับให้กำจัดเครื่องบินนะครับหรือเรือดำน้ำนะครับการทำฉายาฮีโร่นะครับต้องเล่นด่านออนไลน์เท่านั้นนะครับถึงจะทำฉายาได้นะครับอันนี้นะครับจะเป็นการเก็บเรือได้สูงสุดนะครับใครทำเรือได้สูงสุดนะครับก็จะได้รับฉายาฮีโร่ไปนะครับภายในวันที่กำหนดนะครับผม ถ้าเราเล่นแล้วหยุดไปนะครับคนอื่นก็แซงแต่ยังไม่จบ Tournament นะครับต้องเล่นจนกว่าจะจบ Tournament นี้นะครับผม Tournament นะครับจะ reset ภายในเวลา เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะครับของวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะใช้เรือเป็นเฮอริเคนนะครับเพราะยิง missile ได้สองปุ่มนะครับหรือสอง burst นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วนะครับแล้วก็คล่องตัวสูงนะครับผมจรวดนะครับหรือ missile นะครับผมใช้เป็นกาลิเบอร์นะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับยิงแค่สองครั้งนะครับถ้าโดนเต็มๆก็จมแล้วนะครับผม สำหรับกาลิเบอร์นะครับ ลองเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับโยกซ้ายโยกขวานะครับยิงแล้วก็แอบนะครับยิงแล้วก็แอบนะครับเพื่อลดอัตราที่เราโดนโจมตีแล้วก็จมนะครับผม เพราะบางครั้งครับเราอาจจะโดนลุมก็ได้นะครับสำหรับ tier หนึ่งนะครับ เราจะเอาเรือ tier หนึ่งนะครับมาล่าฉายาฮีโร่เก็บเรือกันนะครับผม เอาเฮอริเคนลำนี้นะครับมาเก็บเรือกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจมไปแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับยังไงครับลำต่อไปกันเลยนะครับเอากาลิเบอร์ไปกินนะครับพยายามยิงเรือที่เข้ามาใกล้ก่อนนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะบางทีถ้าเข้ามาใกล้เกินครับเพื่อนเราอาจจะแย่งไปได้นะครับพยายามยิงเรือที่เข้ามาใกล้ก่อนนะครับทำยังไงให้ติด top นะ Tournament ฮีโร่นะครับก็คือเราต้องยิง ในหนึ่งด่านนะครับประมาณ ห้าถึงสี่ ลำนะครับในหนึ่งด่านนะครับถ้าน้อยกว่านั้นโอกาสที่เราจะติด top นะครับก็น้อยกว่านะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับคนที่ติด top นะครับส่วนมากจะได้ด่านละห้าลำนะครับส่วนใหญ่นะครับถึงจะติด top นะครับก็ แล้วก็เล่นไวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เก็บไปแล้วนะครับสามลำนะครับเหลืออีกสองลำนะครับอีกอย่างนะครับคนที่ล่าฉายาฮีโร่นะครับต้องมีเวลาด้วยนะครับเพราะต้องใช้เวลาเต็มที่นะครับถ้าเราหยุดไปเมื่อไหร่นะครับเราอาจจะโดนแซงได้นะครับต้องเล่นจนกว่าจะหมด เวลาของ Tournament นะครับ ก็ถือว่าต้องเป็นคนที่อดทนนะครับแล้วก็มีเวลามากจริงๆนะครับสำหรับการ จะล่าฉายาฮีโร่นะครับอันนี้มาลองทำให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับก็ต้องทำงานด้วยนะครับ แต่มาลองดูกันก่อนนะครับว่าจะติด top หนึ่งถึงเก้าไหมนะครับเรียบร้อยนะครับสวยนะครับเก็บไปห้าลำนะครับด่านนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ มาดูด่านต่อไปกันเลยนะครับยังไงครับเจอแล้วนะครับปล่อยกาลิเบอร์ไปเลยครับยังไงจะโดนไม่โดนนะครับ ข้อดีของเรือเฮอริเคนนะครับก็คือความคล่องตัวสูงนะครับแล้วก็ speed ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ ยิง missile นะครับได้สองลูกนะครับในปุ่มเดียวนะครับก็ถือว่า สะดวกพอสมควรนะครับในการล่าฉายาฮีโร่นะครับผมแล้วก็ไวมากนะครับส่วนมากจะยิงประมาณสองครั้งนะครับ ก็เรือก็จมแล้วนะครับของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ประมาณสองครั้งเต็มๆนะครับก็จมแล้วนะครับส่วนมากนะครับ ยังไงครับปล่อยรัวๆนะครับยังไง เห็นไหมนะครับก็ยิงไปทีละครั้งนะครับก็ลดไปทีละครึ่งหลอดเลยทีเดียวนะครับ ยังไงครับจะจมไม่จมครับตูมสวยครับ สามลำแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เราไปเก็บด้านหลังภูเขากันก่อนเลยนะครับ พยายามหาที่กำบังด้วยนะครับเวลาเล่นนะครับถ้าเราไม่หาที่กำบังนะครับเรือเราก็บางพอสมควรนะครับถ้าโดนหลายลูกเข้าไปนะครับก็จมได้ไวเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเรายิงเขาแรงนะครับเขาก็ยิงเราแรงเหมือนกันนะครับเพราะอาวุธแต่ละคนนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าใครจะใช้อะไรนะครับ บางคนครับก็เล่นเป็นทีมนะครับก็ใช้เฮอริเคนถล่มเลยนะครับ ก็ส่วนมากก็จมไวเหมือนกันนะครับใครกดไลค์คลิปนี้นะครับหรือคอมเมนต์ให้คลิปนี้นะครับขอให้ได้ฉายาฮีโร่ไวๆนะครับตอนนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับสี่ลำนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับพยายามเก็บ สี่ถึงห้า ลำนะครับ มาดูกันที่ด่านสุดท้ายนะครับเป็นด่านพายุนะครับด่านนี้นะครับก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับเพราะอาจจะโดนลุมได้นะครับ โอ้โหยังไงครับฮีโร่ก็มาครับด่านนี้ยังไงครับเอาไปกินก่อนเลยนะครับ งานเข้าแล้วเรายังไงครับต่อไปเลยครับ กาลิเบอร์ครับโดนปัดนะครับ ปัดบ่อยมากนะครับฉายาฮีโร่นะครับ เอาไปกินนะครับกาลิเบอร์นะครับ ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะครับฉายาฮีโร่นะครับยิงไม่เข้าเลยทีเดียวนะครับ ปัดอย่างกับแมลงวันเลยนะครับ ยังไงครับเก็บลำนี้ก่อนก็ได้นะครับ ผมต้องหาที่กำบังนะครับต้องไปอยู่ข้างๆปั๊มน้ำมันไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน เครื่องขุดเจาะน้ำมันนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับก็อาจจะโดนลุมได้นะครับ ทีมเรานะครับก็แตกไปแล้วนะครับสองนะครับทีมเขาแตกไปหนึ่งนะครับ เจอแล้วนะครับยังไงครับใส่ต่อเลยครับผมเก็บลำนี้ก่อนนะครับ เก็บลำที่เก็บได้ครับเก็บลำที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับ โอ้โหยังไงครับทีมเราไปหมดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับด่านนี้ผมจะเก็บได้หรือเปล่านะครับ ยังไงครับ ใส่ต่อเลยครับยังไงครับ เบาได้เบาครับเบาได้เบา จังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับผมสามลำสองลำนะครับ เหลือสามลำนะครับ โห เจอศึกหนักเลยสามรุมหนึ่งนะครับ จะอยู่หรือจมครับผม ยังไงครับ งานนี้มีร้องนะครับผมนี่แหละร้องนะครับ <laughs> ระวังนะครับ กาลิเบอร์ไปครับผม ยังไงครับจะจมไม่จมครับ ถ้ามาทีเดียวสามลำนี่น่าจะไม่เหลือโอ้โหมาต่อเลยเหรอฮีโร่ยังไงครับ ไม่รอเลยนะไม่รอเลยนะ ไปกันไม่รอเลยนะทิ้งให้อยู่คนเดียวกันเลยนะครับผม ยังไงครับเรียบร้อยครับเหลือลำสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็เก็บไปห้าลำนะครับ สงสัยจะบั๊กนะครับผม ยังไงครับเฮอริเคนครับเฮอริเคนปะทะเฮอริเคนนะครับ ใครจะอยู่ใครจะจมนะครับมาดูกันนะครับผม โอ้ปล่อยมาแล้วยังไงครับไม่โดนปัดสักก่อนนะครับ แมลงวันเยอะนะครับต้องปัดบ้างนะครับ ยังไงครับอีกนัดเดียวนะครับกาลิเบอร์ไปครับ ยังไงโอ้ไม่โดนนะครับโดนปัดอีกแล้วนะครับ ไปครับกาลิเบอร์ไปต่อครับยังไงครับตูมสวยครับ ตอนนี้ก็เก็บไปหกลำนะครับด่านนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับถ้าผมเอาวิดีโอที่ผมล่าฉายาฮีโร่ทุกด่านมาไม่ได้นะครับเนื่องจากผมอัดวิดีโอไปแล้วนะครับผมอัดหลายด่านมากนะครับแล้วก็วิดีโอเกิดเสียนะครับวิดีโอที่ผมอัดนะครับเกิดเสียเลยอ่านวิดีโอไม่ได้นะครับก็เลยได้มาแค่ สามสี่ ด่านนะครับ ก็ผมเก็บไปยี่สิบแปดลำนะครับตอนนี้นะครับก็ติด top ฮีโร่นะครับ หนึ่งถึงเก้า แล้วนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้าใครมีเวลานะครับมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับใครเคยได้ top ที่เท่าไหร่กันบ้างครับผมลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือใครที่ได้มากกว่าผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม คุณก็อาจจะเป็นฮีโร่ได้นะครับผมถ้ามีความอดทนและมุ่งมั่นพอนะครับผม
Two, one, go.